ย เพิ่นยังเตรียมตัวแน่เนาะ
โอ้ยมันเป็น สบายดี สบายดีพี่น้องทุกคน
โดย
โดยสบายดี
สบายดี ข้าพเจ้าชื่ออาจารย์หุ่มพันธ์มาจากโบสถ์ FLBC อยู่ประเทศอเมริกา ได้เห็นความฮักผ่านทางพระเยซู ที่มาเฮาพวกท่านในวันนี้ แล้วเราก็มีทีมงานร่วมกัน ภรรยาข้าพเจ้าก็มาจากอเมริกา และก็ทีมงานนิ้งและสามีเพิ่นลูกสาวเพิ่นทั้งสองคน อาจารย์ไก่ทองอยู่สวรรณเขตพร้อมกันนั้นเราก็พบกับนางนาผู้นำพาพวกเรามาหาพี่น้อง เพื่อมาแสดงความฮักที่พระเจ้ามีให้แก่พวกท่าน ดังนั้น สิ่งของที่พวกเรามาให้เวลาเช้านี้ก็บ่มีคุณค่าอย่างหลวงหลาย แต่มีคุณค่าทางจิตใจ พวกเราจะมอบให้แก่พวกท่าน ดังนั้น ก่อนจะมอบสิ่งเหล่านี้ ข้าพเจ้าจะขออ้อนวอนขอบคุณพระเจ้าซะก่อนเนาะเพราะว่าของทุกอย่างมาจากพระเจ้า
โดย
พอสิอ้อนวอนนำกัน เชิญพี่น้องร่วมใจอ้อนวอนนำกันเด้อยอมมือนบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อยอมมือนบเลย ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาของพวกข้าน้อย
ข้าแต่พระเจ้า
ตอนเช้าวันนี้พวกข้าน้อยมาที่นี่เพื่อมามอบสิ่งของจากความฮัก ซึ่งผ่านมาจากเบื้องเทิงขึ้นฟ้าสวรรค์ของพระเจ้า พวกข้าน้อย เห็นพี่น้องเหล่านี้เพิ่นตาเพิ่นบ่เห็นหุงแต่จิตใจเพิ่นยังเห็นหุงในพระนามของพระองค์เจ้าเป็นสากลข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เจ้าทรงเปิดเผยจิตใจข้าเจ้า ให้ข้าเจ้าได้มีโอกาสเห็นหุง มีโอกาสเห็น ณพระทัยของพระองค์เจ้าด้วย ขอบคุณพระองค์เจ้าจะให้พวกเจ้าทรงให้อาชีพแก่พวกเจ้า พวกพี่น้องเหล่านี้กลายเป็นหม้อนวดข้าแต่พระเจ้า ขอฝากสิ่งเหล่านี้ ขอมอบทุกอย่างนี้ให้พี่น้องที่ตาบ่เห็นหงนี้ไว้กับพระองค์เจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นั้นแหละข้าพเจ้าก็ถือโอกาสมอบสิ่งทั้งหมดนี้ มีสิ่งของที่ตาพวกเขาเห็นอยู่นี่อาจจะมี <coughs> มีใบ มีน้ำปลาแม่นบ่นะ แล้วก็มีอันนี้มันปลาแดก
โดย ปลาแดก ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง มีไข่ มีข้าว แล้วก็มักเผ็ดแห้งจำนวนนี้
อ่า
จะมอบให้แก่พวกท่านทุกทุกคนในนามของพระเยซูคริสต์เด้อ
ทางพวกเฮาก็ เพิ่นแพงสีขอกราบ
ก่อนอื่นหมดเนาะเฮาเองก็เป็น ประธานสมาคมเนาะ อันชื่อสีแก้ววงศาเนาะ ก็ขอตั้งหน้าหมู่เพื่อนหมู่ทุกคนเนาะขอแสดงความ ขอบขอบใจนำบรรดาท่านที่ว่า เสียเวลาอันมีคุณค่าเนาะมามอบสิ่งของเหล่านี้นะ ให้แก่พวกข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเองก็ขอขอบอกขอบใจนำบรรดาท่าน ที่ว่าได้มีจิตน้ำใจใส่ศรัทธาเนาะพิเศษแม่น้องนาเนาะเป็นผู้นำพาเพิ่นมา ก็ขอขอบใจนำน้องนาหลายหมด
โดย
บุญด้วยครับ
เอเมน
พิเศษขอบใจพระเจ้าครับ
เอเมน
เอเมน
อาเมน
โดย
โอเคพวกเขาจะเข้าไทยผู้พร้อมกันเนาะ
โดยโดยโดยเอ้าเก็บภาพไปที่นึกถูกรวบเด้
มาเชิญเข้ามาในกัน ถ่ายรูปกันเด้อเกิดมาอย่าเข้ามา
โดย
เชิญเข้ามา โอเค พี่น้องยิ้มเด้อ ยิ้มใส่ກ້ອງแน่
เบิ่งกล่องนี่ก่อน เบิ่งกล่องนี่ก่อนแน่
อีกบัดหนึ่งเด้อ หนึ่ง สอง สาม อีกบัดหนึ่ง ทักทายได้เลย
โดยเดี๋ยว
ทั่วน้องนาพามาแจกของมื้อนี้
<laughs> โดย
ก่อนสิจากไปเนาะ ก็ได้มีอยู่สองคำถาม
โดย
สินำมาถาม แล้วมีคำตอบให้พร้อม บ่แม่นว่าถามให้ตอบ แต่ว่าเป็นคำถามที่มีคำตอบแล้วเนาะ
โดย
โดย
โดยเฉพาะแม่นเรื่องของพระเจ้า คำถามที่หนึ่งก็คือว่า เป็นหยังมนุษย์เฮานี่ต้องเชื่อพระเจ้า ต้องเอาพระเจ้า ในขณะที่มีหลายพระ มีหลายคำสอน มีหลายศาสนา
โดย
เนาะ มีคำตอบอยู่ห้าคำตอบเนาะ ฟังนำกัน
โอเค
เหตุผลที่เฮาต้องเอาพระเจ้าและเชื่อพระเจ้า
โดย
เหตุผลที่เฮาต้องเอาพระเจ้าและเชื่อพระเจ้านั่นคือ หนึ่ง พระเจ้านี่เป็นเจ้าของสรรพทุกสิ่ง เป็นพระผู้สร้างโลกนี้ สร้างจักรวาล เป็นเจ้าของฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก และรวมทั้งเป็นเจ้าของมนุษย์ทุกคนด้วย อันนี้คือเหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่สอง ย้อนว่าที่เฮาต้องเอาพระเจ้า ย้อนว่าเฮานี่แม่นซอยตัวเองบ่ได้ มนุษย์นี่
ແມ່ນ.
ເປັນຄົນບາບ ແລະຖືກຕັດຂາດຈາກພະເຈົ້າ ເຮົາບໍ່ສາມາດຊ່ອຍຕົວເອງໄດ້ ມື້ໜຶ່ງເຮົາກໍຊິຕາຍ ດັ່ງນັ້ນເຮົາຈຶ່ງຈຳເປັນຕ້ອງເອົາພະເຈົ້າ. ເຫດຜົນທີສາມ ຕ້ອງເອົາພະເຈົ້າ ຕ້ອງເຊື່ອພະເຈົ້າ ເພາະວ່າມະນຸດທຸກຄົນເປັນທາດຂອງຄຳປ້ອຍດ່າສາບແຊ່ງ. ເຮົາຖືກລ່າມໂສ້ຢູ່ໃນຂາເບື້ອງຊ້າຍນີ້ ຖືກລ່າມໂສ້ເສັ້ນໜຶ່ງ ເປັນໂສ້ແຫ່ງຄຳສາບ. ເຫດຜົນທີສີ່ ມະນຸດທຸກຄົນໃນໂລກນີ້ ທຸກຊາດທຸກພາສາ ເປັນທາດຂອງຄຳ ເປັນທາດຄວາມບາບ. ໂສ້ອີກເສັ້ນໜຶ່ງລ່າມຂາຂວາເຮົາໄວ້ຢູ່ ນັ້ນກໍຄືໂສ້ແຫ່ງຄວາມບາບ. ແລະຄວາມບາບນີ້ບໍ່ມີຜູ້ໃດສາມາດທີ່ຈະປົດໄດ້ ຄຳສາບບໍ່ມີຜູ້ໃດປົດໄດ້ ມີແຕ່ພະເຢຊູເທົ່ານັ້ນເນາະ. ແລະກະໂສ້ເສັ້ນທີສາມ ກໍເປັນເຫດຜົນທີຫ້າ ລ່າມຄໍຢູ່ ອັນນັ້ນແມ່ນໂສ້ແຫ່ງຄວາມຕາຍ. ຄວາມຕາຍນີ້ແຂວນຄໍສູ່ບາດຍ່າງ ເວົ້ານຳກັນຢູ່ຊຸມື້ ເຫັນໜ້າກັນບາດຍ່າງ. ດັ່ງນັ້ນ ຊີວິດຂອງມະນຸດທຸກຄົນນີ້ມີຄ່າສຳລັບພະເຈົ້າ ເປັນຂອງພະເຈົ້າ ຈະຕ້ອງກັບຄືນໄປຫາພະເຈົ້າ. ມື້ນີ້ທີມອາຈານພົງພັນເພິ່ນມາແຕ່ອາເມລິກາ ມື້ໜຶ່ງເພິ່ນກໍກັບເມືອບ້ານເພິ່ນ. ຂ້ານ້ອຍມາຕັ້ງແຕ່ທາງສະຫວັນນະເຂດ ກັບເມືອບ້ານຄືກັນ. ແລ້ວມື້ໜຶ່ງຊຸມເຮົາເບິດທຸກຄົນ ເຮົາມີຈິດວິນຍານຊິກັບຄືນໄປຫາພະເຈົ້າ ໄປຫາພໍ່. ດັ່ງນັ້ນເຮົາຈຶ່ງຈຳເປັນຈະຕ້ອງທຸກຄົນໄດ້ຕ້ອນຮັບພະເຈົ້າ ເປັນກ່ຽວຂ້ອງກັບຝ່າຍວິນຍານວ່າຊັ້ນເນາະ. ເນື້ອໜັງຮ່າງກາຍເຮົາກໍມີໝີ່ ມີເຂົ້ານ້ຳ ຄວາມກິນນີ້ແຫຼະມາໃຫ້ກັນ. ຝ່າຍວິນຍານເຮົາຈະຕ້ອງມີບ່ອນຢູ່ ຖ້າບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ ຖ້າເຮົາບໍ່ເລືອກເອົາມື້ນີ້ ຊິມີຜູ້ອື່ນເລືອກໃຫ້ເຮົາເນາະ. ນັ້ນຄືເຈົ້າກຳນາຍເວນ ການວິນຍານກັບຍຳມະທູດລໍຖ້າຢູ່ແລ້ວ. ດັ່ງນັ້ນ ພະເຈົ້າບໍ່ປາດຖະໜາຢາກໃຫ້ຈັກຄົນໜຶ່ງຈະຕ້ອງໄປຢູ່ໃນຈຸດນັ້ນເນາະ ເພິ່ນຢາກໃຫ້ກັບຄືນມາຫາພະເຈົ້າ. ຄຳຖາມສຸດທ້າຍ ຄຳຖາມສຸດທ້າຍຄືວ່າ ເຊື່ອພະເຈົ້າແລ້ວໄດ້ຫຍັງ? ອັນນີ້ແມ່ນເປັນເຫດຜົນທີ່ເຮົາຈະຕ້ອງຮູ້ຈັກເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າ ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າເຮົາເຮັດແຕ່ລະອັນແຕ່ລະຢ່າງນີ້ບໍ່ມີແນວໃດ ເຮົາກໍຊິບໍ່ເຮັດເນາະ.
ແມ່ນ
ດັ່ງນັ້ນການຕ້ອນຮັບພະເຈົ້າ ການເຊື່ອພະເຈົ້າ ມື້ນີ້ຂ້ານ້ອຍຢາກຈະນຳຂ່າວປະເສີດນີ້ມາໃຫ້ກັບພີ່ນ້ອງເຮົາເບິດສຸຄົນ ແຕ່ລະຄົນແຕ່ລະຄົນເປັນບຸດທີ່ຮັກຂອງພະເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ
ເຫດຜົນທີໜຶ່ງ ຫຼືວ່າຂໍ້ທີໜຶ່ງທີ່ເຮົາໄດ້ ນີ້ເອີ້ນວ່າພອນຫ້າປະການເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໂດຍ
ມະຫາພອນ ມະຫາພອນນີ້ຄືໃຫຍ່ເນາະ. ພອນຫ້າປະການທີ່ເຮົາໄດ້ຮັບ ໜຶ່ງ ເມື່ອທຸກຄົນທີ່ຕ້ອນຮັບພະເຈົ້າ ແລະເຊື່ອພະເຈົ້າ ສິ່ງທີ່ໄດ້ນັ້ນກໍຄືວ່າພົ້ນຈາກຄຳປ້ອຍດ່າສາບແຊ່ງ ພົ້ນຄວາມບາບ ແລະພົ້ນຄວາມຕາຍ
ໂດຍ
ນະ. ອັນນີ້ແມ່ນບໍ່ມີຜູ້ໃດສະເໜີໃຫ້ ບໍ່ມີຄຳສອນໃດໃຫ້ ມີແຕ່ພະເຢຊູເທົ່ານັ້ນ. ເມື່ອຕ້ອນຮັບພະເຈົ້າ ພະອົງຍົກໂທດອະໄພບາບກຳໃຫ້ເລີຍເນາະ. ສອງ ທຸກຄົນທີ່ຕ້ອນຮັບພະເຈົ້າ ເຊື່ອພະເຈົ້າໃນຄຳສອນຂອງພະເຢຊູນີ້ບອກວ່າເຮົາຊິປະທານສິດໃຫ້ເຈົ້າກາຍເປັນບຸດຂອງພະເຈົ້າ. ດັ່ງນັ້ນເຮົານີ້ບໍ່ແມ່ນລູກຜີລູກມານ ລູກຊ້າງລູກມ້າ ລູກເຜິ້ງລູກທຽນ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ຖືກປ້ອຍດ່າສາບແຊ່ງ ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ເປັນລູກພະເຈົ້າເນາະ ເປັນລູກເຈົ້າຟ້າມະຫາກະສັດ. ມື້ນີ້ທຸກຄົນທີ່ຕ້ອນຮັບພະເຈົ້າ ເຈົ້າຈະໄດ້ຮັບສິດນັ້ນ ຄືໄດ້ກາຍເປັນລູກເຈົ້າຟ້າມະຫາກະສັດ ລູກມະຫາເສດຖີ. ທຸກຄົນມີສິດສະເໝີພາບກັນ ຕາດີຫຼືຕາບໍ່ດີກໍຕາມ
เข้าห้องน้ำเลยนะ
ທຸກຄົນ ທີ່ເລືອກນັ້ນແມ່ນວ່າໄດ້ຮັບສິ່ງນັ້ນແລ້ວເນາະ. ສາມເນາະ ເມື່ອເຮົາຕ້ອນຮັບພະເຈົ້າແລ້ວໄດ້ຫຍັງ? ໃນພະຄຳພີບອກວ່າທຸກຄົນຈະມີສິດຮັບມູນມັງມໍລະດົກຂອງພະເຈົ້າ ນັ້ນກໍຄືຟ້າສະຫວັນ ແລະຊີວິດນິລັນ. ອັນນີ້ເປັນມູນມັງມໍລະດົກນີ້ແມ່ນພະເຈົ້າໃຫ້ລ້າໆເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ໃຫ້ຟຣີໆ ບໍ່ໄດ້ຊື້ບໍ່ໄດ້ຫາ. ດັ່ງນັ້ນຜູ້ໃດກໍປາດຖະໜາຢາກໄປສະຫວັນ ຜູ້ໃດກໍປາດຖະໜາຢາກໄປບ່ອນທີ່ຊອບທີ່ຊອບເນາະ ແຕ່ວ່າທີ່ຊອບທີ່ຊອບນີ້ແມ່ນບໍ່ໄດ້ຊື້ຈ່າຍ ຊື້ຈ່າຍອັນນະ ຊື້ຈ່າຍຊື້ຈ້າງດ້ວຍເຂົ້າຂອງເงิນທອງ ແຕ່ວ່າພະເຈົ້າຕ້ອງການໃຈເຮົາມອບໃຫ້ພະເຈົ້າ ພະເຈົ້າຊິມອບສິ່ງນັ້ນໃຫ້ເນາະ. ພອນປະການທີສີ່ ເມື່ອເຮົາຕ້ອນຮັບພະເຈົ້າ ເຊື່ອພະເຈົ້າ ເຮົານີ້ຊິໄດ້ເຂົ້າເຝົ້າພະເຈົ້າເປັນການສ່ວນຕົວເນາະ
ເອເມນ
ໄດ້ເອີ້ນຫາພະເຈົ້າໄດ້ຕະຫຼອດເວລາ ແລະກໍມີພີ່ນ້ອງຫຼາຍນີ້ໄດ້ ເຮົາມີພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ໃສກໍແລ້ວແຕ່ເຊື່ອພະເຈົ້ານີ້ເປັນພີ່ນ້ອງເຮົາເບິດເນາະ. ພອນມະຫາພອນປະການທີຫ້າສຸດທ້າຍ ເຊື່ອພະເຈົ້າແລ້ວໄດ້ຫຍັງ? ອັນນີ້ກໍຄືໃນຄຳສັນຍາຂອງພະເຈົ້ານີ້ບອກວ່າຈັ່ງຊີ້ ເພື່ອເປັນການຢືນຢັນເນາະວ່າເຮົາຢູ່ນຳເຈົ້າ ວ່າຖ້ອຍຄຳເປັນຈິງ ຄຳສັນຍາເປັນຈິງ ເຮົາຊິໃຫ້ການອັດສະຈັນກັບໝາຍສຳຄັນນີ້ເກີດຂຶ້ນກັບຜູ້ທີ່ເຊື່ອທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ຊຸມອ້າຍນ້ອງເຮົານີ້ແມ່ນມີອາຊີບໃນການບີບນວດ ເຮົາ ກໍຕ້ອງການໃຫ້ເພິ່ນມີສຸຂະພາບແຂງແຮງດີ
ໂດຍ ແມ່ນ
ນອກຈາກວ່າຜ່ອນຄາຍເສັ້ນເອັນນະ
ໂດຍ
ເນາະ. ແລະຖ້າຫາກວ່າເຮົາຮູ້ຈັກກັບພະເຈົ້າອົງນີ້ ເຮົາຊິຂໍໃຫ້ພະເຈົ້າຊ່ອຍ ຜູ້ໃດເຈັບໄຂ້ປ່ວຍໂຊເປັນພະຍາດໂລຄາປະການໃດກໍຕາມ ແລະມືເຮົານີ້ພະເຈົ້າຈະບອກວ່າເຮົາຈະໃຫ້ອຳນາດແກ່ເຈົ້າ ອະທິຖານວາງມືໃສ່ຄົນເຈັບໄຂ້ປ່ວຍໂຊກໍຈະຫາຍ ແມ້ແຕ່ຜີເຂົ້າເຈົ້າສູນ ເຈົ້າກໍຊິໄລ່ອອກໄດ້ໃນນາມຂອງເຮົາ ດື່ມຂອງມີພິດກໍຊິບໍ່ເປັນອັນຕະລາຍແຕ່ຢ່າງໃດກັບເຂົາ. ດັ່ງນັ້ນພະເຈົ້າບອກວ່ານີ້ແຫຼະ ເຮົາຊິຢູ່ກັບທ່ານທັງຫຼາຍຈົນສິ້ນຍຸກ. ໝາຍຄວາມວ່າເມື່ອເຮົາເລີ່ມຮູ້ຈັກກັບພະເຈົ້າ ພະເຈົ້າ ຈະໃຫ້ລິດເດດອຳນາດຜ່ານຊີວິດຂອງເຮົາ ເຮົາຊິມີປະສົບການໃນລິດເດດອຳນາດຂອງພະເຈົ້າເນາະ. ອັນນີ້ຄືສິ່ງທີ່ເອົາມາຝາກໃນຝ່າຍຈິດວິນຍານນະ. ແມ່ນວ່າມື້ນີ້ຕາເຮົາບໍ່ເຫັນ ແຕ່ເຊື່ອວ່າອ້າຍນ້ອງເຮົາແນມເຫັນພະເຈົ້າໃນຈິດໃຈ. ພະເຈົ້າອົງນີ້ມີຄວາມຮັກເຕັມເຫຼືອລົ້ນຢູ່ໝ່ອງເຮົາຢູ່ນີ້. ເຮົາອາດຈະແນມບໍ່ເຫັນໄດ້ດ້ວຍຕາ ແຕ່ວ່າເຮົາສຳຜັດໄດ້ດ້ວຍໃຈ. ມື້ນີ້ Wi-Fi ເຕັມຢູ່ບ່ອນເຮົາຢູ່ ຄື້ນໂທລະທັດ ວິທະຍຸ ໂທລະທັດ ພັດລົມ ຕູ້ເຢັນ ໝໍ້ຫຸງເຂົ້າ ເຕົາລີດເຕັມຢູ່ນີ້. ເຮົາບໍ່ສາມາດແນມເຫັນ ແຕ່ວ່າເມື່ອເຮົາເປີດເຄື່ອງຮັບແຕ່ລະອັນນັ້ນນະ ເຮົາຮູ້ໄດ້ເລີຍວ່າມັນມີຢູ່ນີ້. ເຊັ່ນດຽວກັນ ມື້ນີ້ເມື່ອເຮົາເປີດໃຈຕ້ອນຮັບພະເຈົ້າ ທ່ານກໍຈະໄດ້ພົບກັບຄວາມຮັກຂອງພະເຈົ້າ, ສັນຕິສຸກຂອງພະເຈົ້າ ແລະ ພະພອນມະຫາພອນຫ້າປະການນັ້ນ ກໍຈະເປັນຂອງທ່ານທັນທີ. ສະນັ້ນ ໄດ້ມາແລ້ວ ກ່ອນຊິໄປບ່ອນອື່ນເນາະ ຢາກຈະພາອະທິຖານຕ້ອນຮັບເອົາ ຖ້າຫາກວ່າຢາກໄດ້ເນາະ. ເອົາເນາະ ພ້ອມເນາະ. ໂອເຄ ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນພະນົມມືຂຶ້ນເນາະ ອະທິຖານເວົ້ານຳຫຼັງຂ້ານ້ອຍເດີ. ພະເຢຊູ ມື້ນີ້ຂ້ານ້ອຍໄດ້ຍິນເລື່ອງພະອົງ ວ່າພະອົງເປັນພະເຈົ້າ ເປັນຜູ້ໄຖ່ບາບມະນຸດ ເປັນເຈົ້າຂອງຊີວິດ
ເປັນເຈົ້າຂອງຊີວິດ
ທຸກຄົນ.
ທຸກຄົນ.
ຂ້ານ້ອຍ
ຂ້ານ້ອຍ
ຂໍຍອມຮັບວ່າ
ຂໍຍອມຮັບວ່າ
ຕົວເອງເປັນຄົນມີບາບກຳ
ເປັນຄົນມີບາບກຳ
ຊ່ອຍຕົວເອງບໍ່ໄດ້
ຊ່ອຍຕົວເອງບໍ່ໄດ້
ຂ້ານ້ອຍ
ຂ້ານ້ອຍ
ຂໍສາລະພາບ
ຂໍສາລະພາບ
ຕໍ່ພະອົງ
ຕໍ່ພະອົງ
ໃຫ້ພະອົງຍົກໂທດ
ຍົກໂທດ
ອະໄພບາບ
ອະໄພບາບ
ແກ່ຂ້ານ້ອຍດ້ວຍ
ແກ່ຂ້ານ້ອຍດ້ວຍ
ແຕ່ເກີດຈົນເຖິງປັດຈຸບັນ ໂດຍເຈດຕະນາ
ໂດຍເຈດຕະນາ
ແລະ ບໍ່ເຈດຕະນາ
ແລະ ບໍ່ເຈດຕະນາ
ຂໍພະເຈົ້າ
ຂໍພະເຈົ້າ
ຍົກໂທດແກ່ຂ້ານ້ອຍດ້ວຍ. ຂ້ານ້ອຍຂໍເປີດໃຈ
ຂໍເປີດໃຈ
ຕ້ອນຮັບພະອົງ
ຕ້ອນຮັບພະອົງ
ເຊີນພະອົງ
ເຊີນພະອົງ
ເຂົ້າມາ
ເຂົ້າມາ
ປະທັບໃນໃຈ
ປະທັບໃນໃຈ
ຂອງຂ້ານ້ອຍ
ຂອງຂ້ານ້ອຍ
ນັບຈາກວິນາທີນີ້
ຈາກວິນາທີນີ້
ຂ້ານ້ອຍຂໍມອບ
ຂໍມອບ
ຊີວິດ
ຊີວິດ
ຈິດໃຈ
ຈິດໃຈ
ແລະ ຈິດວິນຍານ
ຈິດວິນຍານ
ໃຫ້ເປັນຂອງພະອົງ
ໃຫ້ເປັນຂອງພະອົງ
ໃຫ້ພະອົງເປັນເຈົ້ານາຍ
ໃຫ້ພະອົງເປັນເຈົ້ານາຍ
ຂ້ານ້ອຍ
ຂ້ານ້ອຍ
ຕະຫຼອດໄປ
ຕະຫຼອດໄປ.
ຂ້ານ້ອຍຂໍຮັບເອົາ
ຂ້ານ້ອຍຂໍຮັບເອົາ
ສັນຕິສຸກ
ສັນຕິສຸກ
ຄວາມຊື່ນຊົມຍິນດີ
ຄວາມຊື່ນຊົມຍິນດີ
ໄຊຊະນະ
ໄຊຊະນະ
ແລະ ມະຫາພອນ
ແລະ ມະຫາພອນ
ຫ້າປະການນັ້ນ
ຫ້າປະການນັ້ນ
ເປັນຂອງຂ້ານ້ອຍ
ເປັນຂອງຂ້ານ້ອຍ
ນັບຈາກວິນາທີນີ້
ຈາກ
ອະທິຖານ
ອະທິຖານ
ດ້ວຍຄວາມເຊື່ອ
ເຊື່ອ
ໃນນາມພະເຢຊູ
ໃນນາມພະເຢຊູ.
ອາເມນ.
ອາເມນ. ພະເຈົ້າອວຍພອນ.
ເຈົ້າເດີ
ເຈົ້າອວຍພອນ.
ແລ້ວ
ເອົາມາໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ. ໂອເຄ ຂອງເພິ່ນແລ້ວອັນນີ້ນະ ບໍ່ແມ່ນຂອງເຮົາແລ້ວ.
ຈັບຢູ່ບໍ່ ຫຼືບໍ່ຈັບ?
ອັນນັ້ນ ໂອເຄ ໂອເຄ ຈັບຊິວະ
ປັນກັນຈັບຜູ້ລະອັນ
ຈັບຜູ້ລະອັນບໍ່? ໂອ້ ມັນໜັກເດ້ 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 ໜັກ
ໜັກເນາະ. ໜັກຫຼາຍ ເອົາຕົວເບົາ ເອົາຕົວເບົາ
ໜັກຫຼາຍ ໜັກຫຼາຍ
ເບົາ ເອົາຕົວເບົາກໍໄດ້ ໜັກຫຼາຍ.
จะใส่รูปตัวนี้
จับไปเลย เอาละช่วงนั้นมีแต่ช่วง
พอแล้วเนาะ พอแล้ว
ตัวนั้นมันก็อยู่
นั่นอยู่โอเคละ Ready แล้วเราบอกโอเค ก็จะวางได้
เออ
อ่ะ
เจ้าเขาเองดอก เขาเองก็ได้
โดยล่าเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ
เด้อขอบใจหลาย
โดย
หลายเด้อ
ได้
ใจน้องนาจริงๆเด้อ
โดย
ใจหลาย
นี่น้องนาก็ได้มา FC ทางอเมริกาพี่น้อง ทางสะหวันนะเขตเนาะ
แม่นมาจากสะหวันนะเขตเด้อ
ไกลๆทองเนาะ
ไกลทอง มื้อนี้มาเห็นน้องนาพาทัวร์เลย
เอ้ย เห็นตัวจริงแล้วเป็นจังได๋เอื้อย
งาม
งามเนาะ
งามกว่าในรูปอีกเด้อ
ลูกสาว อยากอวยพรเด้อ เว้าลาวได้อยู่บ่เอื้อย เว้าได้อยู่เนาะ
ได้ สบายดีหั้นแหละ ร้องเพลงได้อยู่
ເອົາ ນີ້ກໍແມ່ນຄອບຄົວຄົນພິການແຫ່ງທີ 1 ເນາະ ດຽວເຮົາຈະໄປແຫ່ງທີ 2 ອີກ. ມື້ນີ້ເຮົາມີແຜນຊິໄປແບ່ງປັນຮອຍຍິ້ມ ແບ່ງປັນຄວາມສຸກຫ້າທີ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍຈະມີຄອບຄົວຄົນທຸກຍາກອີກສາມຄອບຄົວເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາມາແຫ່ງທີ 1 ແລ້ວເນາະ ດຽວເຮົາໄປໝ່ອງທີ 2 ອີກ ເອື້ອຍໄກ່ທອງກໍຈະເປັນຄົນພິການຕາຄືກັນ ຈະເປັນໝ່ອງນວດຄືກັນເນາະ. ດຽວເອົາ ສູ້ໆເດີທຸກຄົນເດີ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂດຍ ດຽວມີໂອກາດໜ້າມາຢາມໃໝ່. ໂດຍ ເຈົ້າອວຍພອນເດີ ອ້າຍເດີ.
ຕິດຕາມຢູທູບຢູ່ດອກເດີ ຕິດຕາມຕະຫຼອດ.
ເຫັນຍ້ອນໄປປ້ອນ
ເຂົ້າ ແຄມຂອງ ໄດ້ຍິນຢູ່ແຄມຂອງ ໄປຂອງໄດ້ຍິນ.
ໄປປ້ອນເຂົ້າວ່າຖາມແມ່ເຖົ້າວ່າເຂົາຂ້າກັນຕາຍນີ້.
ໂດຍ ອ່ະ ໄປ.
ຂອບໃຈຫຼາຍ.
ໂດຍ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ຄົນພິການແຫ່ງທີ 2 ເນາະ. ສຳລັບທ່ານໃດຢາກມາຢ້ຽມຢາມຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນກະມາໄດ້ເດີ. ຢູ່ໝ່ອງນີ້ແມ່ນຈະຢູ່ຕິດກັບໂຮງໜັງເກົ່າປາກເຊ ຫຼືເອີ້ນວ່າແຄມຂອງປາກເຊເນາະ. ຈະມີແຟນຊິບຢູ່ນີ້
ເຂົ້າກຸງເດີບໍ່
ຫຼືຂ້າງຮ້ານເຂົ້າປຸ້ນແຊບປາກເຊ ເມືອງນະຄອນປາກເຊ ແຂວງຈຳປາສັກເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ປິດສ່ຳນີ້ກ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ. ສະບາຍດີ ບາຍ.